เดี๋ยวผมบาตาม
โอเคทุกคนไป
ผมก็บอกนะ
เราเราอยู่ใกล้ๆเขาไล่เขาเบียวกัน
พวกคุณทำหน้าที่แค่ยิงก็พอ เดี๋ยวพอ ไคเซอร์แบบ อ่าถ้าไคเซอร์แบบเริ่มเจ็บแล้วอะไรอย่างงี้เริ่มแบบเลือดลดแล้ว ค่อยแบบกรีดร้องมา แล้วผมก็จะโผล่หัวมาแล้วก็แบบค้ำ ฮ่าฮ่าไอ้ควายมันจะตายแล้วก็ระเบิดเอาหนึ่งเอาหนึ่งนะให้ทุกคนอ่ะเห็นเครื่องบินใกล้ๆไคเซอร์ปะ ให้ให้ขึ้นเครื่องบินกันก่อนเดี๋ยวผมจะยื้อให้
ได้ได้ได้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดจบก่อนนะแล้วเราค่อยเราค่อยเราค่อยเอ่อโจมตีผมโอเคนะ
ยิงครับ
ละ
เอ้ยสามสองหนึ่งเริ่มเชี่ยมึงมึงเชี่ยมึงคือมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่พอแล้ว
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> พวกแกคิดว่าจะรอดไปได้งั้นเหรอ พวกโง่แบบแกจะเอาชนะฉันได้ยังไง เลิกฝันหวานได้แล้วอ่า พูดถึงหวาน
ไอ
ก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยอะนะ
อ๋อ อะ หน้าตาคนคนนี้ใครไคเซอร์เหรอวะเอ้ยไคเซอร์มึงได้มึงได้สติหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยตายง่ายจังวะไอ้สัตว์
โอ้
เอ้า
โอ้
เอ้า
คุณอายะจากเราไปเราก็ไม่มีที่ไปเลยอะจะมาอยู่กับไอ้พวกเนี้ย
ว่าแต่เรื่องอาหารคุณเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ
ไหน เอ๊ะ
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ยไม่ตัวเชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปเชี่ยวิ่ง
โอ้ฉันไม่เข้าใกล้ก่อนเลยฉันฉันไม่ถูกกับคนแปลกหน้า
เชี่ยทำไมมันมันหน้าตาเหมือนไคเซอร์จังวะ
นั่นดิ
เชี่ยของใครอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ใคร
ไม่ใช่ละเอ้ยถ้าเข้ามาใกล้อีกฉัน
เออมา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 
<laughs> อ่าพวกแกนี่ คิดว่าจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอไร้สาระน่ะ ฮ่าเลิกฝันหวานได้แล้ว
ฮะไอ้เหี้ยสองเราทำไมตายอ่ะ
เฮ้ยเชี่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 ยมึงตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ถึงจะน่า
ใครอ่ะ ใคร
เชี่ยนั่นเชี่ยมันหน้าตาเหมือนเหมือนไคเซอร์จังวะ
อ่ะ ใช่เหรอมัน
ไคเซอร์ เพื่อนร่วมทีมฉันน่ะ
ใช่เหรอ
เออเพื่อนร่วมทีมกูเอง
โอ้โห อืม แล้วหน้าตาเขาเป็นไงก่อนหน้าเนี้ย
ก็นี่ไงเออตอนแรกขอบตาเหมือนเขาจะไม่ดำไม่เลยแต่นี่คือ ขอบตาดำไม่ดำมากี่คืน
อืมหรือว่าอย่างอื่นนะ
ไม่
อืม
ถามจริงไม่ได้นอนไม่คือไม่ได้นอนมามากี่คืนแล้ว
อย่าบูลลี่เขาสิ
อุ้ยหมาเฮียหมา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าดูฉันฉันสิ
วิ่งมาทำไมเนี่ย เอ้ยมาตีมาตีมาตี
เอ้ย
เอ้ยยิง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 
เออ เอ้ย
เฮ้ย
น่าจะเป็นเดอะแมทริกว่ะ
ป้องกันป้องกันป้องกัน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เออ
ฮะ
เออเลยกูจะไปนอน
เอออ่ะเริ่ม
เชี่ยเชี่ยมตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาต้องกรีดร้องสิ เอ้า
คิด
เฮ้ย เออาโวยวายคุยอะไรกันวะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยใคร
ไอ้คาเซอร์ไม่ใช่เหรอ
เออแกอีกแล้วเหรอวะ
<laughs>
เราไปกันดีกว่าเราไปกันดีกว่า
จำฉันได้หรือไง
ไป
อย่างแกเนี่ยมันก็ไร้สติไปแล้วล่ะนะ
เออเราไปดีกว่า
เฮ้ยไอ้คนข้างหลังอ่ะ ไปขึ้นเครื่องบินซะฉันมีเรื่องที่จะต้องจัดการนิดหน่อย
โอ้ยไม่บอกก็ไปแล้วครับไม่บอกก็ไปแล้ว
ก็ว่า เดียว
ไปแล้วจ้า
เออ
เฮ้ย
อ่า
มึงไม่น่าเกลียดใช้ได้เลยวะ แต่กูไม่เหลือเวลาให้มึงละงั้นก็จบตรงนี้เลยละกัน
ไอ้เชี่ยเครื่องกูไม่ระเบิดกูบนหัวแล้วมั้งตอนนี้
โอ้โอ้
โอเคเหี้ยเครื่องกูค้างเครื่องกูค้างไอ้ไอ้ชิบหาย
โอ้ย โอ้
โอปาไม่ไป
ปัดหน้าจอไม่ไปเลย คือปัดหน้าจอไม่ไปเลย
เออโอเค จบสักทีกูจะได้ไปนอน
ไอ้เหี้ย บินก็ไม่รอดไอ้
โอ้
เครื่องบินยังไม่ทันขึ้นเลยตายหา
จบแล้ว โทรศัพท์กู
ไม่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 
เย้จบแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้ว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 คุณพี่จะระเบิดหาทำไมคะ
ระเบิดแม่งเลยช่างมัน แม่งครั้งสุดท้ายแล้วกูเอาให้คุ้มอ่ะกูจะระเบิดซื้อ
แล้วคนที่อยู่ข้างใน
มึงคือ จะบอกว่าเครื่องบินเครื่องบินยังไม่ทันขึ้นเลย
คือ
มึงแล้ว
คนในเครื่องบินตายแล้วครับ คนในเครื่องบินตายหาหมดแล้ว คนในเครื่องบิน
สรุปเรื่องนี้
ตาย
สรุปเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรอดอยู่ดีวะ
เออ
เออผมว่า
เออ
แม่ง
คุยกูก็นั่งเบียวไปเด้อไอ้เหี้ยนั่งเบียวแล้วกูก็คิ้นตัวเองเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหตอนแรกคิดว่าตัวเองรอดแล้วนะเห็นมาเพิ่มแล้ววิ่งแทบไม่ทันเลย
มึงไม่รอดไม่รอดสักคนไหนเหี้ยเครื่องบินยังไม่ทันขึ้นเลย
แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าป่ะ
โอ้
เอาตัวเหี้ยกัดกูตายวะ เอ้า นายหีตัวอะไรกัดกูตาย
โอ้
โทษโทษมันมันต้องทำ คิว เอส อี ไม่งั้นตรงจุดระเบิดมันจะแหลกตายหาแน่
อ๋อ
โอ้
เออเออเออ
ไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมจอกูยืด
ไม่เหลืออะไรแล้ว
อืมพวกคุณ ยูตะยูตะยูตะ
ว้าวว่ะ
อ่าโปรเจกต์หลักผมไม่ได้ไปต่อนะ
โอเค
ปิดคลิป
คลิป
ปิดคลิป role นี้เป็น role แรกและ role สุดท้ายของ
ใช่ครับแบบเราเราเราเจอโรนี้ด้วยความบังเอิญที่แบบ ว้าวมาก
ใช่เราเจอกันโดยการที่ชอบทำฟาร์มเหมือนกันแล้วเราก็ไปเจอกันแล้วทำเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราคิดไม่ออก
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฉากจบเป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายของ role นี้นะ ชื่อว่า role Like SMP Zombie Project เนาะถ้าทำไม่จิตถ้าจะไม่ผิดเนาะ
ใช่ใช่เป็นโรนั้นแหละ
เอาล่ะ
เอาตรงคนมันมันทรหดจนแบบพวกผมไม่ได้อัดคลิปเลยอ่ะ
จริงๆ แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมบอกเลยพีคกว่านั้นอีกแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ให้ทุกคนดู <laughs> เอาล่ะ
เออ
ก็ ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ role หลัก
เออ
role หน้านะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ เราอาจจะได้เจอเราอาจเราไม่รู้ว่าเราจะได้ร่วม
ใช่
role กันอีกหรือเปล่า แต่เราจะอาจจะใน role เราจะพยายามกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่นะครับก็คือสองเรานายะกับโอมาจะกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่นะครับ ก็
ใช่เราเราเราจะเราเราจะ spoil เผ่าไหม
เออ spoil คุณคุณนายะคุณเผ่าอะไร
ผม เผ่าเต่าน่ะเต่าใต้น้ำ
ใช่ ส่วนผมเผ่ากระต่ายนะ ผมเผ่ากระต่าย คุณก็ ก็นะ เจอกันใหม่ role หลักนะ บ๊ายบาย เย
แฮปปี้
้ เย้เซิร์ฟระเบิด
อินดี้
เย้